สวัสดีครับ LUANG Channel นะครับ วันนี้มะม่วงหวานหวานนะหวานเจี๊ยบนะครับ สวัสดีครับ
โอ้มะม่วงลูกเบ้อเริ่มเลยนะครับเนี่ยอาหาร
หน้ามะม่วงต้องกินมะม่วงนะครับเนี่ยลูกบัลล่ำเลยนะ
ช่วงบ่ายนะครับ กินผลไม้นะครับทำให้
โอ้โหเนี่ยลูกหนึ่งเกือบโลนะครับมะม่วงเขียวนอกนะครับแต่แดงในนะเห็นไหม
ผิวเนื้อ เรียกว่าชุ่มชื้นนะ
เห็นไหมดูนะครับโอ้โหปอกนะลูกหนึ่งเกือบกิโลนะ
เรียกว่ามะม่วงนะครับหน้ามะม่วงกินมะม่วงนะมะม่วงสุกนะครับมันออกหวานนะโอ้
ปอกกินนะครับนะหวานรสหอมหวานนะครับนะ
ใครมีโรคเบาหวานก็คงจะห้ามกันหน่อยนะครับแต่
ใครที่มีโรคเบาหวานก็ห้ามหน่อยนะฮะ แต่ถ้าโรคเรา
เราก็กินได้นะอย่ากินไม่เยอะกินเยอะ
ขาดน้ำตาลเราก็กินเข้าไปได้นะ เลือดเราต้องมีน้ำตาลในร่างกายของเราต้องมีน้ำตาลนะครับเปรี้ยวหวานมันเค็มต้องมีในร่างกายของเรานะครับต้องเสริมสร้าง
จะหมดเร็ว นะครับนี่คือมะม่วงนะครับมะม่วงฤดูกาลเนี่ยลูกเบ้อเริ่มนะครับ
นะให้
โอ้เนี่ยชอบมะม่วงใหญ่มะม่วงเล็กๆไม่ค่อยชอบนะครับ
มันสร้าง ความหวาน นะแล้วความเปรี้ยวนะความเค็มมันก็มีนะ
มาผิวเขียว เห็นเขียวเขียวนี่นะสุกในนะเนี่ย
ลูกเบิ่มลูกใหญ่มากนะครับวันนี้หลวง Channel นะครับจะทาน
ลูกเบ้อเริ่มนะครับเขาให้มานะครับเป็น
ปอกมะม่วงกินกันนะครับนี่ลูกหนึ่งนะเกือบโลเลยนะยังไม่หมดนะเนี่ยโอ้นะ
เรียกว่าบุญกุศลนะครับขอให้ สิ่งที่ให้มา
ปอกยังไม่หมดนะครับลูกพอคำพอคำหวานมากนะครับหอมหวานนะ
ให้เขาได้มี ความเจริญ
หน้ามะม่วงเนี่ยเราต้องกินมะม่วงนะครับมี
มี สุขในครอบครัวนะฮะ
ผู้ใหญ่เขาให้มายายเขาให้มาข้างบ้านเขาปลูกไว้นะครับลูกเบิ่มนะครับขอบคุณคุณยายมากนะครับน้ำใจคุณยายมากมายเหลือเกินนะฮะ
ให้เรามาแบ่งปันกันไปนะมะม่วงนะคนไทยนะรู้จักแบ่งปัน เห็นไหมโอ้น่ากินจัง นะฮะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะกินก็หวานแล้วนะเห็นก็หวานแล้ว
ขอบคุณครับนะครับคุณยายนะเดี๋ยวมีอะไรผมฝากมาฝากให้คุณยายกินนะ
ไปซื้อเขาเนี่ยแพงนะเดี๋ยวนี้ลูกโลนะโลละ2 ลูกนะ
คุณยายใจดีนะครับ แบ่งปันเรียกว่า
หรืออาจจะโลเดียวได้ลูกเดียวนะ
หมายว่าคนไทยใจดีนะครับบ้านเราเมืองเรานะ
โลละประมาณ 40-50 บาทนะ
ลูกหนึ่งก็ประมาณ 50-60 บาทนู่นแหละถ้าซื้อนะครับ
ลูกหนึ่งนะครับ เป็นมะม่วงไทยนะฮะ
นี่คุณยายเขาให้มาด้วยขอน้ำใจนะขอขอบคุณคุณยายนะครับให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
พันเรียกว่าพันยักษ์นะพันยักษ์อันนี้น้องๆนะลูกใหญ่กว่านี้นะครับ
นี่โอ้โหลูกหนึ่งยังปอกไม่หมดแล้วนะ
ใหญ่กว่านี้นะนี่
โอ้โหนะกินกับข้าวก็ได้นะครับ
จะได้กินแล้วนะ คนปอกก็
กินกับข้าวได้โอ้
จาก ต่างจังหวัดนะครับส่งตรงมาจากต่างจังหวัดมาปอกมะม่วงโดยตรงนะ
ทำให้ ร่างกาย สดชื่นชุ่มชื้นระบายท้องดีนะ
อร่อยนะครับยามบ่ายนะครับตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองนะบ่ายสอง
เห็นไหมฮะ เนี่ย นี่สมุนไพรไทยเหมือนกันนะเนี่ยกินแล้วระบายท้องได้นะ
ของวันที่
เลือดลมดีนะชุ่มชื้นนะร่างกายลูกเบิ่มนะฮะ
26 แล้วนะ สิ้นเดือนกินมะม่วงนะ
นี่ขนาดลูกเล็กๆนะฮะโตนี่เท่าจานเลยนะครับ
ยังไม่ถึงสิ้นเดือนนะถ้าสิ้นเดือนเลยนะโอ้
ขอบคุณคุณยายนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะกินสาธิตให้กินนะนี่
กินของแพงนะเดี๋ยวนี้มันก็แพงอยู่แล้วนะมะม่วงครับเชิญกินนะครับ
ลูกเบิ่มเต็มจานนะครับ
เชิญกินมะม่วงครับเชิญครับสวัสดีครับ
เราดูมะม่วงเขากินมะม่วงนะครับ มีกินกันหรือยัง
หลวงชาแนลนะครับสวัสดีครับ
สาธิตนะครับ
โอ้โห สวัสดีครับ ผมอยู่กับประเทศเกาหลีนะครับ เขาส่งมาให้ผมกินเนี่ยโอ้อร่อยมากเลยนะครับ อยู่จากแดนไทยนะฮะประเทศไทยนะน้ำใจคนไทยใจดีนะครับ ส่งมาให้ผมกิน ผมอยู่ประเทศเกาหลี อร่อยมาก อร่อยมาก เหลืองนะครับ เนี่ยส่งมาสดๆนะจากเครื่องบินลงเพิ่งลงนะครับเนี่ย ผมขอขอบคุณคนไทยนะครับหน้ามะม่วงกินมะม่วงนะครับ ขอบคุณคนไทยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดี